เออมาปวดท้องไง มาแล้ว ฮะ ฮะ
งอนละ
เออ
อืม <laughs> งอนแล้วเหรอ
เออ
งอนเหรอ
มาแล้วไงครับ
งอนเหรอเขาทิ้งไปเหรอ
โอ
อืมไม่ชอบขี้ห้น้าแล้ว เออไม่ต้องมายุ่งเหรอลูก
เออ
เออโอ้โหฝ่ามือฟาดเลย <laughs> ฮะ
ฮะ
เป็นยังไงมันงอนขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ฮะ
อืม ไม่เล่นกับหนูใช่ปะหายไปนานใช่ปะ
โอ้ยแป๊บเดียวเอง
อืม เออ
เออ เออ เออโอ้ย
เออ
โอ
เออ <laughs> งอ้นงอนงอน <laughs> ไม่หอมงอนอยู่นะลูกเนาะ
ยเออ เออ เออ
คนมันงอนอยู่ไง เออ
เออ
เออ เหรอ
มาแล้วไงครับ
อืมแล้วไปดึงคอเสื้อเขาทำไมล่ะ <laughs> ฮะ
อืม
งอนเขาแต่ดึงคอเสื้อเขาไว้อยู่โอ้ยเสียง
เออ
ยังไงยังไง
ฮะ
มันงอนขนาดนั้นเลย
ฮะโอ้ยไอ้
หืม อืม
อืมเนี่ยนั่นแน่นั่นแน่
งอนนะ
มามาเร็วมา
งอนนะเออ เออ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 ้
โอ ย โอ้โอ้
เออ
โอ้ย
โมโหหงุดหงิดงอน
เนี่ย